สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับ Comment นี้นะครับ อยากซื้อกล้องของตัวเองไว้ไปเที่ยว XT30 หรือ xhalf เลือกตัวไหนดีครับ ในความรู้สึกผมถือว่าราคาไม่ไกลกันขนาดนั้น จริงๆ Comment นี้ก็มีคนเข้าไปช่วยตอบเลยนะ แต่พี่ว่าน้องน่าจะอยากจะได้ยินพี่ตอบนะครับ ซึ่งพี่ก็เข้าไปเช็คดูราคาของตัว XT30 มานะครับ ซึ่งเอาจริงๆ ตอนนี้ XT30 มือหนึ่งเนี่ยพี่ว่าน่าจะหาได้ยากนะครับ ซึ่งราคามือหนึ่ง body อย่างเดียวก็ประมาณ 31,990 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นกล้องพร้อมกับเลนส์ kit ก็อยู่ประมาณสัก 34,000 นะครับ ก็แล้วแต่เลนส์ kit ที่เราเลือกอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าจะพูดว่าราคาไม่ห่างกันมาก ก็ไม่ห่างกันมากนะครับ ถ้าในเรื่องของราคานะ และยิ่งถ้าเป็นมือสองตอนนี้พี่ว่าราคาแบบใกล้ๆกันเลยอะต่างกันแค่หลักพัน หรือไม่ก็บางทีอาจจะราคาเท่ากันเลยก็ได้นะ ประมาณสัก 25,000 26,000 อะไรเงี้ย ตัว XT30 พร้อมกับเลนส์ kit ที่เป็นมือสองนะครับ ก็น่าจะหาได้นะครับ แต่คนที่เข้าไปช่วยตอบ Comment นะครับ เขาก็จะตอบในความรู้สึกที่แบบซื้อกล้องเพื่อเอาไปใช้งานแบบจริงจังนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้จริงจังคำว่าไปเที่ยวในที่นี้ไม่ได้จริงจังมากนะครับ พี่ก็รู้สึกว่าใช้ได้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างจากการที่เราเอาโทรศัพท์มือถือถ่าย เอาง่ายๆเวลาเราไปเที่ยวแล้วเราเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายอะไรเงี้ย อย่างถ้าใครใช้โทรศัพท์แบบซัมซุงตัวแพงสุดอะไรเงี้ย หรือใช้ iPhone ตัว Pro อะไรเงี้ย ที่หยิบขึ้นมาแล้วแบบคนมองอ่ะแบบเฮ้ยใช้ iPhone ถ่ายเลยเหรออะไรเงี้ย ใช้ Samsung รุ่นนี้ถ่ายเลยเหรอ คือมันคือภาพอ่ะ คือนอกจากใช้ในการถ่ายภาพแล้วมันคือภาพลักษณ์ของคนนั้นอ่ะ อย่างถ้าใครเคยดูพี่พูดถึงกล้องไลกานะ ตอนนั้นพี่มีลูกค้าที่เขาอยากจะซื้อกล้องไลกาซึ่งเขาถ่ายรูปไม่เป็นนะ แต่เขาบอกว่ากล้องไลกาก็เหมือนกระเป๋าหลุยอ่ะ เหมือนทำให้มันดูดีอ่ะ ในเคสนี้เหมือนกันนะ ถ้าเรารู้สึกว่ากล้องที่เราถือไปใช้ในการถ่ายภาพตอนที่เราไปเที่ยวอะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกดีอ่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากพกกล้องตัวนี้ออกไป เราอยากไปเที่ยวเพราะว่าเรามีกล้องตัวนี้ พี่ว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะ หลายๆคนน่าจะได้ยินครับว่ากล้องที่ดีที่สุดก็คือกล้องที่อยู่กับตัวเราตลอดเวลา และคนส่วนมากก็จะพูดว่าก็คือกล้องโทรศัพท์มือถือ ซึ่งมันอยู่กับเราตลอดเวลา ซึ่งตัว xhalf เนี่ยพี่ว่าด้วยขนาดของเขานะครับ แล้วก็ด้วยลูกเล่นที่เขามีอะไรเงี้ย แล้วก็รูปร่างหน้าตาด้วยที่สำคัญทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะพกกล้องตัวนี้ออกไปอ่ะ เอาง่ายๆเนี่ยสองตัวเนี้ย ถ้าใครดูรีวิวนะครับ ดูง่ายๆสองตัวเนี้ย อันนี้โกดักทั้งคู่นะครับ ตัวเนี้ย กับตัวเนี้ย ในความรู้สึก หรือไม่ก็อย่างตัวเนี้ย คือในความรู้สึกของเราว่า ถ้าเรารู้สึกว่ากล้องตัวไหนที่ทำให้เราอยากจะหยิบมันออกไปใช้ออกไปถ่ายอะไรเงี้ย ซึ่งพี่ว่ากล้องตัวนั้นก็น่าจะเป็นกล้องที่ดี แล้วก็กล้องที่เหมาะสมทั้งหมด แต่มันก็จะมีข้อแม้บางอย่างนะว่าภาพที่ได้หรือแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ย ภาพที่ได้เนี่ยเราโอเคไหมกับภาพเหล่านั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ต้องมองถึงสเปคของเขาด้วย อย่างง่ายๆ ตัว xhalf เนี่ยสเปคที่ชัดเจนเลยที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่ากล้องตัวนี้ไม่เหมาะสำหรับการถ่ายภาพแบบจริงจังหนึ่งเลยก็คือ resolution ที่ น้อยนะครับ ก็คือ 18 ล้าน แต่ถ้าถามว่าน้อยไหม18 ล้าน จริงๆ พี่ว่าพอนะแต่สำหรับพี่ แต่ถ้าสำหรับคนอื่นจะรู้สึกว่าณวันนี้นะครับ ณ ปีนี้เนี่ย 18 ล้านเนี่ยมันดูน้อยอะแต่ในความจริงอะ18 ล้านนี่ก็เพียงพอนะครับ แล้วก็ถัดมาคือในเรื่องของขนาดเซนเซอร์ ตัว xhalf เนี่ยมีขนาดเซนเซอร์ที่เล็กมากนะแค่ 1 นิ้วเอง ก็ใหญ่กว่าเซนเซอร์ของโทรศัพท์มือถือนิดเดียวเองแล้วก็ถัดมาคือในเรื่องของเลนส์นะครับ ตัว xhalf เนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ มีเลนส์แค่ช่วงเดียวที่ติดอยู่กับกล้องนะครับ ก็คือเลนส์ 10.8 มิล ถ้าเทียบเป็น full frame ก็อยู่ที่ 32 มิลนะครับ f 1.8 ซึ่งถ้าสำหรับใครที่ต้องการความหลากหลายในเรื่องของระยะเลนส์อะไรเงี้ย คือเลนส์ซูมไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ อันนี้คือถือว่าเป็นหนึ่งข้อจำกัด แต่ถ้าเรารู้สึกว่าไม่เป็นไร ถ้ารับได้ก็โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนรู้สึกก็คือในเรื่องของไฟล์นะครับ ไฟล์ของ xhalf เนี่ยเป็นไฟล์ JPEG เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ไฟล์ RAW ซึ่งจริงๆนะ ถ้าเราต้องการใช้ film simulation ของตัว Fuji ไฟล์ RAW เนี่ยไม่จำเป็นเลยนะ เพราะว่าไฟล์ RAW คือไฟล์ที่จะไม่มี film simulation ในนั้นนะครับ ถ้าเราเป็นไฟล์ RAW เมื่อไหร่เนี่ย มันก็คือไฟล์ภาพที่ยังไม่ได้ถูกปรับแต่ง มีความยืดหยุ่นในการปรับแก้ไขนะครับ ซึ่งไฟล์ที่จะมี film simulation ในนั้นก็คือไฟล์ที่เป็นไฟล์ JPEG ถ้าเรารู้สึกว่าการจบหลังกล้องด้วย film simulation ของ Fuji แล้วก็ด้วยลูกเล่นของตัว xhalf อะไรเงี้ย พี่ว่าตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้ว แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องมีไฟล์ RAW นะครับ มีไฟล์ที่ใหญ่กว่า 18 ล้าน มีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย อย่างตัว XT30 เนี่ยเซนเซอร์เขาเป็น APS-C นะครับ ซึ่งถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเซนเซอร์ของ APS-C มีขนาดที่ใหญ่กว่าเซนเซอร์ 1 นิ้วของ xhalf มากนะครับ ซึ่งความใหญ่ของเซนเซอร์เนี่ยก็จะมีผลกับภาพด้วยนะครับ แต่ถ้าลองเปรียบเทียบง่ายๆ ในทางกลับกันนะ xhalf มีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่าโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ xhalf ในราคา 25,900 เนี่ยถูกกว่าโทรศัพท์มือถือบางรุ่นด้วย แล้วก็เขามีรูปร่างหน้าตาที่เป็นกล้อง ซึ่งบางคนซื้อมือถือมาแล้ว แล้วก็ไปหา accessory โน่นนี่นั่น เพื่อทำให้มือถือนั้นมีหน้าตาเหมือนกล้อง แต่ตัว xhalf นี่คือเป็นกล้องมาแล้ว แล้วก็ราคาถูกกว่ามือถือบางรุ่น เซ็นเซอร์ก็ใหญ่กว่า มีลูกเล่นโน่นนี่นั่นที่มากกว่าที่เหมือนกล้องจริงๆนะครับ ถ้าเราซื้อ xhalf เนี่ย มันจะมีข้อจำกัดที่มากกว่าตัว XT30 ตรงไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเซนเซอร์แล้วก็ resolution นะครับของ XT30 เนี่ยเซนเซอร์เป็น APS-C ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่กว่า แล้วก็ resolution อยู่ที่ 26 ล้าน ตัว xhalf เนี่ยแค่ 18 ล้าน แล้วก็ถัดมาก็คือเลนส์นะครับ เลนส์ของ xhalf เนี่ยเป็นเลนส์ fix ขนาด 32 มิลนะครับ อย่างที่พี่ใช้ตอนนี้เป็นเลนส์ 11 มิลนะครับ มุมกว้างแบบนี้32 นี่คือ ค่อนข้างแคบนะครับ เวลาไปเที่ยวอาจจะถ่ายอะไรบางอย่างไม่ได้ที่ใหญ่ๆ เอาง่ายๆลองนึกภาพไปวัดอรุณนะครับ ในพื้นที่ของวัดอรุณที่เรายืนเนี่ยเลนส์32 มิลเนี่ยไม่สามารถถ่ายพระปรางวัดอรุณได้เต็ม ถ้าอยากได้พระปรางวัดอรุณนะต้องอยู่ไกลๆ อยู่ในพื้นที่ของวัดตรงลานข้างหน้าเนี่ยแทบไม่ได้ แต่ถ้าเราไปเที่ยวแล้วเราเน้นถ่ายคนอะไรเงี้ย ถ่ายคนกับสถานที่เลนส์32 มิลก็พอนะแต่ XT30 เนี่ยเขาก็จะมีข้อได้เปรียบตรงที่เขาสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ จะเอากว้างแค่ไหน จะเอา wide แค่ไหน จะเอา tele แค่ไหน จะเอา f เท่าไหร่อะไรเงี้ย อันนี้คือข้อได้เปรียบ ซึ่ง xhalf ก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องนี้นะครับ ถัดมาก็คือในเรื่องของจอนะครับ จอของ xhalf นี่จะเป็นจอแนวตั้งขนาดเล็ก ซึ่งจอของ XT30 เนี่ยจะเป็นจอแบบ Flip Screen นะครับ ขนาด 3 นิ้ว ของ xhalf เนี่ยเป็นจอที่ fix อยู่หลังกล้องนะครับ นั่นก็คืออีกหนึ่งข้อจำกัดของตัว xhalf นะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของไฟล์อย่างที่บอกไป ถ้าเราอยากจะเอาภาพนั้นมาแต่งเพิ่มนะครับ xhalf จะทำได้ยาก เพราะว่าไฟล์ของ xhalf นี่เป็นไฟล์ JPEG แต่ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้นะครับ ทำได้ JPEG ก็ทำได้ แต่ความยืดหยุ่นจะน้อยกว่า แล้วก็ความยืดหยุ่นที่น้อย ความละเอียดที่น้อย เซนเซอร์ที่เล็ก ถ้าเรามีการปรับแต่งอะไรมากๆเนี่ย ภาพอาจจะแบบเละ xhalf เหมาะที่จะเป็นภาพแบบจบหลังกล้องอะถ้าใครแบบชอบจบหลังกล้องอะแบบไม่ต้องแต่งอะพี่ว่า xhalf ก็คือคำตอบ ซึ่งก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าตัว xhalf เนี่ยเป็นกล้อง toy camera ราคาแพง ซึ่งในความรู้สึกพี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็มีคลิปหนึ่งของต่างประเทศนะครับ เขาบอกว่าก่อนที่จะจับกล้องจริงเนี่ย จากภาพนี่คือตัว xhalf เนี่ยดูดีมาก แต่พอจับแล้วปรากฏว่ารู้สึกว่ามันดูพลาสติกเกินไป มันมีน้ำหนักที่เบานะครับ แล้วก็มันดูไม่พรีเมียม มันดูไม่เหมาะสมกับราคา 25,000 800 กว่าเหรียญของเขาอ่ะ เขาบอกว่ามันน่าจะสักครึ่งหนึ่ง ถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะประมาณสัก 12,000 นะครับ ถ้าจะให้พี่แนะนำนะ พี่แนะนำว่าลองไปดูของจริงในวันที่สินค้าเข้ามานะครับ ลองไปที่ร้านแล้วก็ลองไปจับดู แล้วก็ลองถ่ายดู ลองสัมผัสดู ถ้าเรารู้สึกว่าใช่และก็ชอบ พี่ว่าก็สามารถใช้ได้ และก็ที่สำคัญถูกกว่าโทรศัพท์มือถือบางตัวด้วย